เราแวะกินข้าวกันก่อนไหมคะ
ผมกราบแล้วครับ
ฉันเตือนแกแล้วนี่น้ำแกไม่ฟังฉันเอง
เราจะทิ้งพี่เขาไว้ตรงนี้เหรอ
แล้วแกตอบแทนแบบนี้เหรอ
พี่เขาดูน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ไม่ช่วยเมียทำมาหากินอ่ะไม่มีใครเขาเอาหรอก
แกก็มองโลกในแง่ร้ายเกินไป
โอ๊ยฉันไม่ยอมใจแกจริงๆเลย
โอ้ยแก
ช่วยผมหน่อยนะครับ
ใครอ่ะ
ดูไม่น่าไว้ใจ
แต่เขาดูน่าสงสารมากเลยนะ
ไม่อ่ะฉันว่า เรารีบออกไปจากที่นี่ก่อนไหม
เราลองคุยกับพี่เขาดีๆก่อนไหม
อย่านะแกอย่าเปิดกระจกเด็ดขาดเลยนะ
เอาน่ะแกคงไม่เป็นอะไรหรอก
โอ๊ย
ช่วยผมหน่อยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นหรอคะ
ผมคิดถึงลูกครับ
คิดถึงลูก แล้วทำไมถึงไม่ไปหาลูกว่าบอกพวกฉันสองคนทำไม
เขาอยู่กับแม่ของเขาครับ
แล้วทำไมพี่ถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
แกไม่ต้องถามเยอะเอาเงินให้เขาสัก10-20แล้วออกไปจากที่นี่ก่อน
เดี๋ยว เราจะทิ้งพี่เขาไว้ตรงนี้หรอ
แต่ฉันว่าเขาดู
เมียพาผมมาที่นี่แล้วหายไปเลยครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ
น่าสงสารออก
ผมไม่ได้เจอหน้าลูกมา2 เดือนแล้ว เราทะเลาะกัน เขาหาว่าผมไม่ช่วยเขาทำมาหากินครับ
อ๋อ งั้นก็สมควรแล้วล่ะเกาะเมียกินไม่ช่วยเมียทำมาหากินอ่ะไม่มีใครเขาเอาหรอก
แกไปว่าเขาสิ
มันไม่ใช่แบบที่เขาพูดนะครับเรื่องที่ผมเล่ามาเป็นเรื่องจริงนะครับพี่
แล้วทำไมไม่โทรหาลูกเมีย
ผมไม่มีโทรศัพท์หรอกครับ
งั้นเดี๋ยวเอาโทรศัพท์น้ำไปโทรก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ไงอะแกเดี๋ยวเขาจะเอามือถือแกไปนะเขาดูไม่น่าไว้ใจหรอกดูการแต่งตัวเขาสิ
ให้ผมยืมจริงๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วพี่จำเบอร์ลูกได้ไหมคะ
หยุดถามได้แล้วน้ำฉันว่ามันดูแปลกๆนะออกไปจากที่นี่ก่อนเถอะปิดกระจกเร็ว
แกคิดมาก
ได้ครับผมจำเบอร์ลูกได้ครับ
งั้นเดี๋ยวน้ำปลดล็อกให้นะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ฉันพูดแกก็ไม่เชื่อนะระวังไว้เถอะ
ขอบคุณนะครับ
แกก็อย่าไปคิดมากนะแค่นี้เอง เขาดูน่าสงสารจะตาย
เออดูเขาดีๆแล้วกัน
คงไม่มีพิษมีภัยหรอก เรามีน้ำใจกับเขาขนาดนี้ เขาคงไม่กล้าหรอก
เออ แกแล้วกัน
ไม่เป็นไรหรอก ลุกเรา
ฮัลโหลลูก ลูกนี่พ่อเองนะ
เห็นไหมแก เขาว่าโทรหาลูกเขาจริงๆ
เออดูก่อนแล้วกัน
พ่ออยู่เชียงใหม่ ตอนนี้ลูกอยู่ไหน
แกนี่ตลอดสงสารคนอื่นอยู่เรื่อย
ขอดูหน่อย
จ้า ได้จ้า ลูกรอพ่อนะพ่อจะรีบไปหา
เขาคุยเสร็จแล้วน่ะเอามือถือแกมาเร็ว
อืม เป็นไงคะพี่ โทรคุยกับลูกสบายใจขึ้นแล้วนะคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
อ่ะนี่ค่ะ200เอาไปหาลูกแล้วกันนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ไป ไปเถอะแก
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ แล้วลูกเมียของพี่อยู่ไหนอะคะ
น้ำแกจะเรียกเขาอีกทำไมอะ
เขาอยู่บ้านเมียผมอีกอำเภอหนึ่งครับ
แล้วพวกเขาจะมารับพี่ไหมคะ
ไม่หรอกครับ ตอนนี้ลูกผมอยู่คนเดียวเพราะว่าแม่ออกไปทำงาน ผมเลยอยากไปหาลูกครับ
น้ำแกหยุดคิดที่จะช่วยเขาต่อเลยนะ โทรศัพท์เราก็ให้เขายืมโทรละเงินเราก็ให้ไปแล้วเราก็ช่วยได้แค่นี้แหละแก
อืมโอเคโอเคงั้น ไปก่อนนะคะขอให้พี่โชคดีนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ ไปส่งผมหน่อยได้ไหมครับ
บ้าเหรอผู้ฉันมีธุระต่อไม่ได้ว่างด้วยแถมช่วงเนี้ยน้ำมันก็แพงแพง
นะครับ สงสารผมเถอะผมอยากไปเจอลูกจริงๆ
ก็เอาเงินที่เมื่อกี้ที่ฉันให้อ่ะไปหาลูกเมียสิมันคงพออยู่แหละ
ผมไม่เคยนั่งรถไปหาลูกไม่รู้ต้องทำยังไงครับ
มันจะไปยากอะไรล่ะโบกรถสองแถวตรงเนี้ยขึ้นรถไปแล้วก็จ่ายเงินเขาก็จบแล้ว
ใจเย็นๆสิแก
ฉันว่าต้องหลอกลวงให้ชัดเลย ขนาดเราช่วยไปแล้วก็ยังจะให้ช่วยอีกไม่จบไม่สิ้นสักที
สงสารผมเถอะนะครับ ไปส่งผมหน่อยนะครับ
น้ำแกปิดกระจกเลย เร็ว
ไปส่งผมหน่อยนะ
ไม่ต้องสนใจไป น้อง
ผมกราบแล้วครับ
เป็นไรหรือเปล่าน่ะ
แก ฉันว่าไปส่งพี่เขาเถอะนะพี่เขาดูน่าสงสารมากเลยอะอย่างน้อยก็นึกว่าทำบุญให้มนุษย์ด้วยกันก็ได้
แก เขาเป็นคนแปลกหน้านะแกจะกล้าให้เขาขึ้นรถหรอ อีกอย่างหนึ่งเราก็เป็นแค่ผู้หญิงสองคน ถ้าเขาทำอะไรเราขึ้นมาเราสู้เขาไม่ไหวหรอก
คงไม่ขนาดนั้นหรอกแก แกก็มองโลกในแง่ร้ายเกินไป
ไปส่งผมหน่อย สงสารผมเถอะเห็นใจคนที่ไม่ได้เจอหน้าลูกมานาน ไปส่งผมหน่อยนะครับ ไปส่งผมหน่อยนะ
พอแล้วค่ะเดี๋ยวฉันไปส่งขึ้นรถก่อนค่ะ
โอ๊ย ฉันเลยยอมใจแกจริงๆเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่าแต่พี่คะ บ้านพี่อยู่ไหนล่ะคะ ช่วยบอกทางน้ำหน่อยได้ไหม
ได้ครับ ขอบคุณพี่สาวทั้งสองคนมากนะครับ พี่ทั้งน่ารักและใจดี ผมขอให้พี่ร่ำรวย มีครอบครัวที่ดี รักกัน แล้วก็ ไม่ทิ้งกันเหมือนที่ผมโดนนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คนเราอะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ยังไงก็สู้ๆนะคะ
ใช่ คนเราอ่ะมีมือมีเท้า ก็ต้องเริ่มต้นใหม่กันได้ ทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัว ครอบครัวก็จะรักเราเอง
ครับ
ยังไงพวกเราก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
โอ๊ย
พี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ปวดท้องมากเลยครับ สงสัยไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน
งั้นเดี๋ยวเราไว้กินข้าวกันก่อนไหมคะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
พี่ใจดีมากเลยครับ ขอบคุณมากมากครับ อยู่นิ่งๆ
นี่แกทำอะไรอ่ะ
อย่าขยับไม่งั้นเพื่อนแกเหลือแค่ชื่อแน่ เอาโทรศัพท์ของพวกแกมาให้ฉัน
แกช่วยจริงๆ พวกฉันอุตส่าห์ช่วยแก และแกตอบแทนแบบนี้เหรอ
ปล่อยพวกเราไปเถอะนะ เราสัญญาว่าจะพาแกกลับไปหาลูก
หุบปากทั้งคู่ เอาโทรศัพท์มา แก เอาโทรศัพท์นางนี่มาให้ฉันด้วย ช้าๆนะเว้ย อย่าคิดตุกติก ไม่งั้นเพื่อนแกเหลือแค่ชื่อแน่ ดีมาก
อย่าทำแบบนี้เลยนะ แกไม่อยากเริ่มต้นใหม่แล้วเหรอ คิดถึงหน้าลูกไว้สิ
เห็นแต่ในข่าว ไม่คิดว่าจะเจอกับตัว ทำตัวให้น่าสงสาร สุดท้ายก็เป็นโจรดีๆนี้เอง ฉันเตือนแกแล้วนี่น้ำแกไม่ฟังฉันเอง
ฉันขอโทษนะหลิว
รำคาญ แก เอากุญแจรถมา
น้ำ อย่า
ช้าๆนะเว้ย ไม่งั้นแกไม่มีหัวไว้บนบ่าแน่ ช้าๆ
น้ำ
ดีมาก แก ออกไปจากรถ
ปล่อยฉัน
ออกไป
เร็วจริงๆ
หุบปาก ออกไปจากรถฉัน
หลิว หลิวช่วยฉันก่อนสิหลิว
อยู่นิ่งๆ
แกอย่าทำอะไรเพื่อนฉันนะ
หลิว ช่วยฉันก่อน
แกอย่าทำอะไรเพื่อนฉันนะฉันออกแล้ว
หลิว
ไป แก ออกไป ช้านะเว้ย ออกไป
น้ำมาหาพี่
หยุดนะไอ้ชาติชั่วมานี่
ระวังนะคะพี่พงษ์
แกมันเลวจริงๆทำตัวน่าสงสารหลอกคนอื่นแบบนี้ไอ้พวกขยะสังคม
โอ๊ย
หยุด
จับมาส่งตำรวจเลยค่ะพี่พงษ์
อย่าเลยหลิวปล่อยเขาไปเถอะ
น้ำนี่มันเป็นโจรเลยนะถ้าเราปล่อยมันไปอ่ะมันก็ไปทำกับคนอื่นอีกอะสิ
ปล่อยเขาไปเถอะนะ อย่างน้อยอ่ะเขาอาจจะกลับตัวได้ เหตุการณ์วันนี้น้ำจะไม่มีวันลืมเลย ว่าอย่าเที่ยวสงสารคนอื่นไปทั่ว ส่วนพี่อ่ะไปหางานที่สุจริตทำเถอะนะ จะได้ไม่เป็นคนจรแบบนี้
ดีนะเป็นเพื่อนของฉันคนเนี้ยไม่งั้นอ่ะ แกได้ไปกินข้าวฟรีในคุกแล้ว
น้ำนี่ยังใจดีเหมือนเดิมเลยเนาะ
ค่ะพี่พงษ์น้ำจะถือซะว่าทำคุณบูชาโทษแล้วกัน
แกไปเลยนะ แล้วอย่าทำตัวแบบนี้อีกล่ะออกไป
โอ้ย
เราว่าไปแจ้งความก่อนดีกว่าไหมดูท่าทางแล้วอ่ะเขาไม่น่าจะสำนึก
ช่างเขาเถอะถ้าเขาทำอีกอ่ะ สักวันตำรวจก็คงจะจับเขาไปเองแหละ
น้ำ
เขาจะเป็นไงบ้างนะ